ครับเวลาเราใส่ปุ๋ย AB ลงไปแล้วนะครับ เวลาเราใส่น้ำไปนะครับ ต้องมิกน้ำนะครับ เราควรจะต้องมีการใส่สายยางด้วยนะครับ ไปตามจุดต่างๆ นะครับ อย่าใส่อย่าจี้ทางเดียวนะครับ ถ้าเป็นพลาสติกใสเนี่ยมันจะเห็นชัด นะครับ ว่าน้ำกับปุ๋ยนะมิกกันเป็นสีเดียวกันหรือไม่นะครับ แต่ถ้าบางกล่องเนี่ยเป็นวัสดุก็คือเป็นถุงดำรองสีดำมันจะมองไม่เห็นใช่ไหมครับ ผู้ที่ผสมปุ๋ยในวิธีอย่างผมเนี่ยต้องส่ายไปใส่มาด้วยนะครับ อย่างเช่นก็เคลื่อนที่สายยางไปตามมุมต่างๆ พูดง่ายๆให้น้ำ อากาศ ปุ๋ยทั้งสองตัวนะมี ควบรวม มิกกัน ให้กลายเป็นเนื้อเดียวกัน เพื่อประสิทธิภาพของปุ๋ยนะครับ ในการที่เวลาเรานำต้นกล้าของพืชเนี่ยลงไปแช่แล้วเนี่ยในระบบรากแช่เนี่ย เขาจะได้ธาตุอาหารที่ เท่าๆกันในปริมาณที่เพียงพอกันทุกๆต้น เพราะบางทีมันจะมีต้นหนึ่งได้มากกว่า บางทีบางต้นได้น้อยกว่านะครับ เนื่องจากเราผสมบางทีไม่มิก กันดี นะครับ วิธีการอย่างที่ผมบอกก็คือมิก เนี่ยสายไปสายมานะครับอย่าจี้อยู่อย่างนี้ทางเดียว นึกออกไหมครับ ให้เราสายไปด้วยสักพักเดียวมันก็จะเข้า กันดีแล้วฮะเพราะเนื่องจากผมมันเป็นกล่องใสผมจะเห็น นะครับ แต่ถ้าลูกค้าบางท่านเป็นกล่องดำก็ทำอย่างที่ผมว่านะครับ ก็จะเสร็จเนี่ยครับ เรียบร้อย โอเค